เครื่องเพชรล้ำค่าหายไปจากพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ธนาคารกลางฝรั่งเศสกลายเป็นที่ซ่อนเร้น ในเหตุการณ์ที่ทำให้โลกตกใจพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์หนึ่งในพิพิธภัณฑ์ชั้นนำของโลกตัดสินใจย้ายเครื่องเพชรและเครื่องประดับบางส่วนไปเก็บรักษาที่ธนาคารกลางฝรั่งเศสหลังเกิดเหตุการณ์การลักทรัพย์สินล้ำค่าเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาตามรายงานจากสถานีวิทยุ RTL และสื่อท้องถิ่นของฝรั่งเศสการย้ายเคลื่อนดังกล่าวเป็นการภายในและมีการปกป้องอย่างเข้มงวดจากตำรวจ ธนาคารกลางฝรั่งเศสซึ่งตั้งอยู่ห่างจากพิพิธภัณฑ์เพียง 500 เมตรเป็นสถานที่เก็บทองคำสำรองของประเทศ ภายในห้องนิรภัยที่อยู่ลึกลงไปใต้พื้นดิน 27 เมตรการเลือกที่นี่เพื่อเก็บรักษาสิ่งของมีค่าถือเป็นการปกป้องที่มั่นคงที่สุด แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ถึงต้องย้ายสิ่งของมีค่าไปเก็บที่ธนาคารกลางแทนที่จะเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยภายในพิพิธภัณฑ์ คำตอบอาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การลักทรัพย์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาเมื่อกลุ่มคนร้าย 4 คนบุกเข้าไปภายในหอศิลป์อะพอลโลและโจรกรรมทรัพย์สินล้ำค่า 8 ชิ้นมูลค่าสูงถึง 88 ล้านยูโร ประมาณ 3,340.57 ล้านบาท นางโลรองเดกาสผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ยืนยันว่าระบบเตือนภัยและกล้องวงจรปิดในพิพิธภัณฑ์ทำงานปกติในช่วงเกิดเหตุแต่เธอยอมรับว่ามีกล้องเพียงตัวเดียวที่ติดตั้งหันไปทางทิศตะวันตกและไม่สามารถบันทึกสถานการณ์ได้ครอบคลุมถึงระเบียงของหอศิลป์อะพอลโล แล้วคุณคิดยังไงการย้ายเครื่องเพชรไปเก็บที่ธนาคารกลางเป็นการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมหรือไม่ หรือพิพิธภัณฑ์ควรมีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ดีกว่าขอเชิญชวนให้ทุกคนมาพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันในการแสดงความคิดเห็น